คุณอาจจะติดคุกได้ครับผม ซื้อที่ดินมาแล้ว หรือว่ากำลังจะไปซื้อที่ดิน แต่ว่าหาหลักหมุดไม่เจอ ปัญหานี้จะแก้อย่างไรง่ายนิดเดียวครับผม วันนี้มีคำตอบให้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเช็คกับโฉนดก่อนว่า ในโฉนดเนี่ยมีหลักหมุดอยู่หรือเปล่า เพราะว่าที่ดินโฉนดถึงจะเป็นโฉนดคุดแดงอย่างเงี้ย ก็ไม่เสมอไปว่าจะมีหลักหมุดนะครับ อันดับแรกเรามาเช็คใบโฉนดก่อนจะเป็นโฉนดหรือว่าสำเนาโฉนดก็จะมี ระบุไว้ตรงรูปแปลงตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตามมุมเนี่ยจะมีมุมหลักหมุดไว้อยู่อย่างนี้ แล้วก็จะเขียนเลขชัดเจนว่าเนี่ยเลขหลักหมุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทะเบียนรถนะครับเนี่ยมันก็จะมีทะเบียนของหลักหมุดอยู่เห็นไหมครับ เห็นรอยบุ๋มๆนะครับ นั่นคือรอยวงเวียนของเจ้าหน้าที่จิ้มเห็นไหมครับ อันนี้ละเอียดนะครับละเอียดเนี่ย สรุปก็คือโฉนดแปลงเนี้ย ที่ดินแปลงเนี้ยมีหลักหมุดนะครับ แต่ว่าจะเจอหรือเปล่านั้น เดี๋ยวเราไปหากันครับ ที่ดินจัดสรรส่วนมากนะครับ จะไม่ค่อยมีหลักหมุดนะครับ จะเป็นการยกระดับที่ดินนะครับ เช่นแปลงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นโฉนดนสสี่จเหมือนกันนะครับ เป็นโฉนดนสสี่จเหมือนกันโฉนดที่ดินเหมือนกันแต่ว่าไม่มีหลักหมุดเห็นไหมครับ ตามมุมเนี่ยไม่มีหลัก นี่ไม่มีหลักหมุด เนี่ยครับนี่ไม่มีหลักหมุดเห็นไหมครับ จะ อันเนี้ยไปหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหลักหมุดนั่นเองนะครับ ส่วนมากที่ดินจัดสรรเนี่ยที่จัดสรรไว้ตามตั้งแต่ปี ประมาณพศ30 40อะไรประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ตั้งแต่ปี 40 30 กว่าๆเงี้ยจะเป็นการยกระดับที่ดินครับผม การยกระดับที่ดินก็คือยกขึ้นจากนส3หรือว่ายกขึ้นจากเอกสารสิทธิ์ต่างๆ ให้เป็นโฉนด นะครับ แล้วก็ มันไม่มีหมุดครับ แต่ก่อนมันไม่มีหมุดอยู่แล้ว ส่วนแปลงไหนที่มีหมุดนั่นก็คือว่ามีการเรียกสอบเขตใหม่ แล้วก็ แบ่งแยกโฉนดรุ่นใหม่ๆ อย่างเงี้ยก็จะมีหลักหมุดครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ปัญหาของ โฉนดที่มีหลักหมุดปรากฏในแผ่นโฉนดนะครับ ไปดูก่อนไปค้นหาดูก่อนครับ อันดับแรก เนี่ยอย่างที่บอกนะครับที่ดินจัดสรรเนี่ยแปลงนี้เป็นที่ดินจัดสรรส่วนมากจะไม่มีหลักโฉนดนะครับ ไม่มีหลักโฉนด เพราะว่าเป็นการยก จัดสรรมานานแล้วแล้วก็ยกระดับที่ดินขึ้นเป็นโฉนดนะครับ ยกจากนส3กหรือว่ายกจากใบจอง สมัยแต่ก่อนนั้นเดินรังวัดนะครับ แล้วก็ยกเป็นโฉนดเลย ก็จะไม่มีหลักหมุดนะครับผมแต่ว่าแปลงนี้พิเศษครับ แปลงนี้มี หลักหมุดนะครับ อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ แปลงนี้มีหลักหมุด ก็คือมีการสอบเขตแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีหลักหมุด มีเลขหลักหมุดชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาของเราก็คือ เราจะต้องมาดูตามมุมตามแนวเขตนะครับ ว่าเราเจอหลักหมุดไหม เนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์ประมาณนี้ครับ ใช้มีดใช้เหล็กแหลมแทงหา แต่ถามว่าดีไหม ไม่ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไปสับกับหัวโฉนดก็ได้นะครับ <laughs> ไม่น่าจะเจอนะครับ ไม่น่าจะเจอ อ๋อนี่ครับ นี่นี่นี่เจอแล้วนี่นี่ไงครับ เจอแล้วนี่ เนี่ยครับ เจอแล้วเจอแล้ว ขออนุญาตครับ เจอแล้ว นี่เจอแล้วครับ เจอแล้ว ง่ายมาก เดี๋ยว <laughs> นี่ครับ โอ้ แปลงนี้เขาแปลงข้างๆเนี่ยมีการล้อมรั้วนะครับ แล้วก็เทปูนแล้วก็เนี่ยครับ ไม่ดีเลย <laughs> มันมาปูนมาโดนหัวโฉนดนะครับ แบบนี้ ทีนี้เราไปเช็คก่อน เราไปเช็ค เนี่ยครับเรามาเช็คกับโฉนดตัวจริงว่าเลขหมุดตรงกันไหมนี่ครับ ที่เห็นหลักนี้ก็น่าจะมุมนี้นะครับนี่มุมนี้ นี่ครับมุมนี้ นี่มุมนี้นะ2อะไรดอเด็กหรือเปล่า0416ใช่ไหมใช่หลักนี้ไหม นี่ไม่น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าจะใช่เพราะว่านี่น่าจะ4นี่น่าจะ7นะครับ นี่ไม่ใช่หลักนี้ เพราะฉะนั้นแล้วหลักโฉนดของเรา หลักนี้ไม่ ตอนนี้ไม่ใช่หลักของเราอาจจะเป็นหลักของแปลงข้างเคียง หลักของเราน่าจะจมอยู่กับใต้นี่แหละครับ ถึงแม้เรามี โฉนด มีเลขหมุดนะครับ แต่ว่า ด้วยความนานของที่ดินเนี่ยทำให้เราหาไม่เจอครับ มันฝังอยู่ในดินนี่แหละ วิธีเดียวที่เราทำได้ก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามารังวัดใหม่ครับผม เจ้าหน้าที่จะมารังวัดให้ใหม่รังวัดให้ใหม่เสร็จปุ๊บ เจ้าหน้าที่ก็จะ ใส่ หลักให้ใหม่ พอเจ้าหน้าที่ใส่หลักให้ใหม่ปุ๊บ เราก็ ค่อยรักษาหมุดนี้ให้ดีครับอ่ะเจอแล้ว <laughs> ผมเดินมาดูมาเจออีกแล้วหมุดหนึ่งครับผม เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ ส่วนมุมนี้เนี่ยเป็นของเลข นี้นะครับ เลขนี้ อะไรนี่1 1 ส 4159อันนี้ใช่หรือเปล่า เนี่ยนี่หลักหมุดเดี๋ยววางโฉนดก่อนอย่าเปื้อนนะ นี่ครับ มันจะใช่หรือเปล่า นี่ครับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อ่ะ1 6อะไรนี่ เลขอะไรครับ เลขอะไรดู ไม่ใช่นะครับ เป็น 5 อะไรสักอย่าง 5 ขอหรือเปล่า 840 อะไรสักอย่างเนี่ยครับ เนี่ยแสดงว่าหลักมุมนี้ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกครับผม วิธีแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือเรียกช่างรังวัดเท่านั้นนะครับ แล้วเราค่อยรักษาหมุดโฉนดที่เราเรียกรังวัดให้ใหม่ให้ดีครับผมให้ดีกว่านี้ อันนี้ไม่มีคนดูแลรักษาก็เลยหมุดหายหมดเลยครับผม แปลงนี้ยังว่างนะครับ ยังว่าง 62 ตารางวา 20,000 250,000 <laughs> ครับผม 250,000 จะซื้อสดก็ได้ ซื้อสดลดพิเศษ หรือว่าจะผ่อนก็ได้นะครับ แปลงนี้โฉนดใบนี้แหละครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ อาจจะมีการแถมรังวัดให้ฟรีครับผมรังวัดสอบเขตให้ฟรีนะ <laughs> มาคุยกันครับ อยากได้ของแถมก็มาคุยกัน ไม่มาคุยกันเนี่ย ไม่รีบมาซื้อเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อครับเด้อสำหรับส่วนอีกโฉนดอีกแบบหนึ่งที่มันไม่มีหลัก ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีเลขหมุดนะครับ อยู่ในโฉนดอย่างที่ให้ดูนะครับ อย่างนั้นก็คือแก้ปัญหาด้วยวิธีเดียวก็คือเรียกรังวัดสอบเขตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าไปหาแล้วไม่เจอ คุณมีวิธีเดียวก็คือเรียกรังวัดสอบเขตนะครับ จากเจ้าหน้าที่กรมที่ดินครับ ค่าใช้จ่ายนี้ประมาณสัก 3,000 บาทครับผม ค่าใช้จ่ายประมาณ 3 4 5,000 ก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็พอเจอหลักหมุดพอเจ้าหน้าที่มาปักหลักหมุดให้ใหม่แล้วเนี่ยให้คุณรักษาหลักหมุดนั้นให้ดีครับผม มันจะกว้างประมาณ8เซนติเมตรแล้วก็ยาวประมาณศอกหนึ่งครับผม เพราะฉะนั้นรักษาหมุดให้ดีถ้าหมุดหายแบบเนี้ยถ้าหมุดหายแบบนี้คุณจะต้องมาเรียกสอบเขตใหม่ คุณจะต้องเสียเงินมาเรียกเจ้าหน้าที่มาใหม่อีกนะครับ แล้วก็ถ้ามีการเคลื่อนย้ายถ้าสมมุติว่าคุณไปเคลื่อนย้ายหลักหมุดโดยพลการคุณมีโทษอาญานะครับ ไม่ใช่คดีแพ่งนะ อาญาก็คือติดคุกนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเห็นหลักหมุดโฉนดอย่าไปจับมั่วๆอย่าไปเคลื่อนย้ายมั่วๆนะครับ ถ้ามีหลักฐานว่าคุณเป็นคนเคลื่อนย้ายโดยพลการนี่ คุณอาจจะติดคุกได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ